ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องปริ้นความร้อนไร้หมึกนะคะ ไม่ต้องใช้หมึกประหยัดได้มากเลยค่ะ มีหน้ากว้างถึง หนึ่งร้อยแปด มิลนั่นเองค่ะ สามารถสั่งผ่านมือถือได้แบบง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ การใช้งานก็ง่ายสุดๆนะคะ สามารถสั่งผ่านมือถือแอปมือถือแบบนี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็สามารถใช้ได้กับหลายแพลตฟอร์มและก็หลายขนส่งมากเลยนะคะ สะดวกและรวดเร็วสุดๆเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ขายของออนไลน์อยู่นะคะ อยากหาเครื่องปริ้นออเดอร์ที่จะทำให้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ ขอแนะนำเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะก็สามารถทักแชทสอบถามได้เลยนะคะ หรือ กดที่ตะกร้ากันได้เลยค่ะ เรามาดูการสั่งงานเครื่องปริ้นกันนะคะ ว่ารวดเร็วทันใจแค่ไหน นี่เลยค่ะ รวดเร็วแบบนี้ได้เลยนะคะ จะช่วยลดเวลาในการแพ็คของได้ดียิ่งขึ้นเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ แอทไซน์ มิสเตอร์ จุด printer หรือโทร ศูนย์เก้าเจ็ด สี่สี่เจ็ด ห้าห้าเจ็ดสาม ค่ะ